นี่เราก็จะทำความสะอาดนะครับไอตัวนี้นะครับที่ฐานที่เป็นสนิมนะครับเดี๋ยวผมจะเช็ดด้วย สำลีนะครับ แบบหนึ่งครับ ครับสำลีใส่ด้านนี้นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ครับ เช็ดขี้เกลือครับดันด้านนี้นะครับ ทะลุออกด้านบนครับ นะครับด้านดูด้านข้างก็ได้ครับประมาณสัก 2-3 รอบนะครับ เป็นขี้เกลือนะครับขี้เกลือจากแบตเก่านะครับเอายัดเข้าไปครับ อันนี้คือปลายคัตเติ้ลบัตที่ดึงออกเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ให้สัก 2-3 รอบให้ขี้เกลือมันหายนะครับ นี่ครับ เพื่อที่ใส่แบตเตอรี่ใหม่ ถ่านก้อนใหม่เข้าไปมันจะ ไฟเดินสะดวกนะครับ อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ผมจะเอาถ่านก้อนใหม่ใส่นะครับ ใส่อย่างนี้ครับ นี่ก็ เลื่อนไปเลื่อนมานิดนึงให้มันขยับครับ มันขยับ บางทีหน้าสัมผัสมันอาจจะไม่เนียบให้มันขยับไปขยับมานิดนึงครับ 2-3 รอบนะครับให้หน้าแปลนมันสัมผัสกันดีครับ เอาออกก่อนก็ได้ครับ ครับออกก่อน แล้วก็ใส่ไปใหม่ครับ อย่างเงี้ยครับให้มันขยับไปขยับมาให้หน้าสัมผัสมัน ได้สัมผัสกันสนิทขึ้นนะครับ โอเคครับทีนี้รอบสุดท้ายนะครับเข้าไป ทีนี้เนียบแล้วครับกดตัวนี้ลงมาล็อกไว้นะครับ กันถ่านหลุดครับแค่นี้นะครับทีนี้ ปิดฝาเลยนะครับตัวนี้ ปิดฝาเลยครับปิดฝา ง่ายๆครับปิดฝาง่ายๆครับ นี่ครับด้านข้างมีล็อกครับไม่ต้องกลัวมันแตกครับ กดไปเลยครับ ครับ กดเลยครับ กดเลยครับต้องกลัวมันแตกครับยิ่งแรงยิ่งดีครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันไม่เข้านะครับเอาใหม่ครับ เข้าแล้วครับตัวนี้ เรียบร้อยหมดดูความเนียบของงานนะครับ โอเคครับทีนี้ลองกดดูครับ หลังจากที่ถ่านมันอ่อนตัวนี้ตัวหนังสือ วิธีสังเกตง่ายถ้าถ่านอ่อนเวลากดเยอะๆครับ ตัวหนังสือด้านปลายจะหายนะครับตัวนี้ ครับเสมอหมดนะครับแสดงว่าถ่านใหม่โอเคครับ นะครับ กดดูครับถ้าถ่านอ่อนนี่เวลาเรากดไปด้านบนจะหายจางครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้เขายึดน็อตครับยึดน็อต จริงมีสองข้างครับอันนี้มันเป็นเครื่องคิดเลขเก่ามันเปลี่ยนไปรอบครับ ถ่านมันเปลี่ยนไปหนึ่งรอบน็อตมันหายไปไหนไม่รู้ครับจากเจ้าเก่าครับ โอเคแค่นี้นะครับ ทีนี้ก็ ใช้งานได้เลยนะครับ ถ่านก้อน ไม่ถึงคิดคำนวณดูไม่ถึง10 บาทนะครับ นี่ครับไม่ถึง10 บาทถ้าไปเปลี่ยนร้านก็ 30-40 บาท ผมซื้อเป็นแผงนะครับแผงประมาณ 40-50 จากร้านขายส่งครับ เปลี่ยนได้ประมาณ 1 2 3 4 5ได้ประมาณ10ครับเปลี่ยนได้คือคิดเลขได้10เครื่อง คุ้มครับ ถ้าใครอยากได้มีอาชีพก็ ลองไปซื้อตัวนี้ มาเปลี่ยนเครื่องคิดเลขครับรับเปลี่ยนเครื่องคิดเลขอย่างนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว การเปลี่ยนเครื่องคิดเลขเพียงแค่นี้ครับติดตาม ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ครับ